เพื่อนๆบอกว่าอยากเอาปุ่มกดเนี่ยไปอยู่ทางด้านขวานะครับ ก็อันนี้ถ้าติดตั้งไปอย่างนี้มันก็จะกลับหัวนะครับ เดี๋ยวมันทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีทำนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมพูดถึงการดีไซน์สมาร์ทเกจก่อนนะครับ โดยทั่วไปแล้วดีไซน์สมาร์ทเกจนะครับ ปุ่มกดมันควรจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เพราะว่ามือซ้ายเป็นฟังก์ชันรองในการขับรถนะครับ ฟังก์ชันหลักคือมือขวา มือขวาเราห้ามละออกจากพวงมาลัยนะครับ เวลาเราขับรถนะครับ รวมถึงคันเร่งด้วย เราต้องใช้คันเร่งที่มือขวานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจะกดเกจหรือว่าปรับแอร์วิทยุอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะใช้มือซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับ ปุ่มกดก็เลยได้มาอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะย้ายไปทางขวา ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับสมาร์ทเกจของ F1Dracing แล้วก็เตรียมฟังก์ชันพวกนี้มาให้ไว้แล้วนะครับ ก็กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ครับ เข้าไปที่ Home Page แล้วก็เลื่อนไปที่ Setting นะครับ Enter เข้าไป แล้วก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า Display อย่างนี้นะครับ เลื่อนมาแล้วก็ Enter เข้าไป เมนูแรกเลยครับ ชื่อ Display Rotation เนี่ยครับ Enter เข้าไป แล้วก็กดปุ่มขึ้นลงนะ หา 180 องศานะครับ หน้าจอมันจะหมุนไป 180 องศานะครับ กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ครับ ออก มันจะถามให้เราเซฟนะครับ กด Yes เรียบร้อยนะฮะ ก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะ มาแล้ว สามารถติดตั้งไปด้านขวาแบบนี้ได้แล้วนะครับโอเค ท่านใดสนใจสมาร์ทเกจของ F1Dracing นะครับ วัดโค้ด เช็คโค้ด แจ้งเตือนก่อนพัง จับเวลา AFR กันน้ำ ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันครบๆนะครับ อัปเดตโปรแกรมผ่านมือถือฟรีนะครับ สนใจก็ทักมาที่เพจ F1Dracing นะครับ